สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์รถถัง แห่งเมือง Saumur นะคะ ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่ง การ ไปเที่ยวครั้งนี้นะคะ ก็ได้แวะชมเหมือนได้ไปเที่ยววันเด็กค่ะ ในส่วนของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ก็จะมีการนำเสนอเป็นสีสีโซนๆนะคะ ซึ่ง จะนำมาเสนอเป็นคลิปๆไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าคลิปนี้ผ่านเราก็จะนำเสนอไป เรื่อยๆนะคะ สำหรับการแสดงนิทรรศการภายในนะคะ เขาก็จะแบ่งโทนสีออกเป็นสีๆนะคะ เป็นโซนๆเนาะ โซนแรกสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นรถที่ผลิตในประเทศฝรั่งเศส ในปี 1914 ถึง 1918 นะคะ แล้วก็ใช้งานในปี 1917 ถึง 1918 นะคะ ส่วนสีเทาก็จะ เทาอ่อนนะคะ จะเป็นรถจากสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่เยอรมันใช้ผลิตนะคะ ได้ผลิตขึ้นมานะคะ ส่วน เทาเข้มก็จะเป็นส่วนของการ อู่ซ่อมบำรุงอะไรประมาณนั้นนะคะ ถัดมาสีน้ำตาลนะคะ ก็จะเป็นรถของที่ผลิตในฝรั่งเศสปี 1940 เป็นต้นมานะคะ แล้วก็ สีแดงจะเป็นสนธิสัญญาวอร์ซอนะคะ คือแปลออกมาได้แบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นรถ ตามสนธิสัญญาวอร์ซอประมาณนั้น <laughs> ขออภัยนะคะ ถ้าแปลผิด เพราะว่าเป็นลูกครึ่งค่ะ ครึ่งพ่อครึ่งแม่นะคะ แล้วก็สีเขียวขี้ม้าเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นรถในที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่2เนาะ ส่วนสีฟ้านี่ก็จะเป็นรถที่ใช้ใน ยุคปัจจุบันนะคะ ของฝรั่งเศสเนาะ ที่ใช้ในปัจจุบันที่ ทำมานะคะ แล้วสุดท้ายสีเขียวก็จะเป็นรถที่มาจาก ทั่วโลกค่ะ เป็นรถถังที่ผลิตจากทั่วโลกนะคะ ก็จะ มีให้ชมกันเยอะเลยนะคะ สำหรับตรงนี้เขานำเสนอให้เรารู้ว่าทหารนะคะ อยู่กินยังไงนะคะ เวลาเขาออกรบเนาะ ก็จะมีเตียงนอนแบบหรูหรานะคะ คือนอนเอาแรงนะคะ ไม่ได้นอนเอาโล่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็มียาม ฝั่งขวามือก็จะเป็นปืนใหญ่ที่เขา ทำให้เราดูนะคะ เป็น ปืนใหญ่ เปลือยนะคะยังไม่ได้อยู่ใน รถนะคะ อันนี้จะเป็นปืนใหญ่ปืนลากเนาะ ทหารก็ต้องเป็นคนลากคนจูงเลยค่ะ แล้วเขาจะผ่าลำกล้องให้เราดูนะคะว่าเนี่ยค่ะข้างใน ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ลำกล้องเรียวยาว ยิงลูกปืนเข้าไปก็ต้องออกปลายเลยค่ะ ออกข้างไม่ได้นะคะ ดับแนวค่ะ ดับแนวนะคะ แล้วก็ ข้างบนนะคะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นรูปภาพเป็นหุ่นจำลองนะคะ ซึ่งเขาจะทำให้เราดูตอนนี้ก็คือ ตอนที่เข้าไปก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากมายละค่ะ เก็บภาพอย่างเดียวนะคะ เลยไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะคะ แล้วก็ เพื่อนร่วม เดินทางก็เสียงดังมากเลยค่ะ เพราะว่า เขามีไกด์นะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวทีมใหญ่เลยค่ะ เลยเก็บได้แต่ภาพแล้วไม่มีสมาธิในการ <laughs> นำเสนอนะคะ แต่ ขอรับรองว่าคลิปต่อไปนะคะ จาก โซนของ รถจากเยอรมันนะคะ เอารายละเอียดยิบเลยค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปืนใหญ่อีกประเภทหนึ่งนะคะ อีกแบบหนึ่งเนาะ ตอนนี้อธิบายไม่ได้เลยค่ะ ตอนเก็บภาพก็เก็บไปอย่างรัวๆเลยนะคะ เพราะว่า คิดว่าคงไม่มีอะไรมากมายน่าสนใจเนาะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ดูรายละเอียดมากนะคะ แต่ขอสัญญาว่า โซนต่อไปนะคะ โซนรถของเยอรมันนะคะ จะให้รายละเอียดเยอะกว่านี้ค่ะ แล้วก็จะจับเป็นคันๆไปเลยนะคะ ก็ เอาเท่าที่แปลได้ อ่านออก รู้เรื่องประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีนักพากย์มาให้เราด้วยนะคะ ก็เดี๋ยว <laughs> จะให้รายละเอียดเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าโซนนี้ก็ อย่างที่บอกอะค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะ ก็จะต้อง ตัดออกเยอะมากเลยค่ะ เห็นรถน้อยคันมากนะคะ สำหรับค่าผ่านประตูเข้ามานะคะ คนละ 10 ยูโรนะคะ 10 ยูโรนะคะ เข้ามานะคะ แล้วก็ดูได้แบบ รถเยอะมาก เยอะจริงๆ จนไม่รู้ว่าจะบอกว่ายังไง มีแต่รถคันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะไม่ใช่มีเฉพาะปืนใหญ่อันเดียวเนาะเขาก็จะมีปืนเล็กด้วย นะคะสำหรับยิงกราดเนาะ ปืนใหญ่ก็สามารถใส่ ลูกปืนได้ทั้งสองประเภทนะคะก็คือประเภท ทะลุทะลวงแล้วก็ประเภทระเบิดจุดเป้าหมายนะคะเพราะว่าปืนแต่ละอันมันมีลำกล้องไม่เหมือนกันเนาะ เขาก็จะ คุณภาพของลำกล้องอาจจะไม่เท่ากัน แต่ว่าประสิทธิภาพในการทำงานมันก็จะแตกต่างกันนะคะสำหรับลูกปืน2ประเภทนี้เนาะ คือได้รับคำอธิบายมาประมาณนี้ค่ะเนาะเสร็จแล้วฝั่ง ซ้ายมือก็จะเป็นรถพยาบาลนะคะซึ่ง มีการบาดเจ็บก็มีการดูแลรักษากันละค่ะ ก็จะมีรถพยาบาลอยู่ ทุกๆของทุกๆฝ่ายละค่ะซึ่งรถนี้ก็จะซึ่งการพยาบาลนี้จะไม่เลือกนะคะว่าคุณฝ่ายไหนเนาะ คือถ้าเจอคนเจ็บก็ต้องช่วยดูแลรักษากันละค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ